หายไปในพริบตา เก่าไปใหม่มา เชลซีกับการเปลี่ยนแปลงแสนรวดเร็ว ในช่วงนี้ของทุกๆปีนะครับ ก็จะเป็นเวลาที่แต่ละทีมกำลังลงตลาดซื้อขายนักเตะของซัมเมอร์ เพื่อช็อปและนำแข้งทั้งหลายเข้าสู่ทีมกัน ถ้านับตั้งแต่ที่ตลาดซื้อขายได้เปิดขึ้น ก็ถือว่ามีการซื้อขายเกิดขึ้นกันเป็นจำนวนมาก แต่ในตอนนี้ก็มีอยู่หนึ่งทีมที่กำลังสวนทางกับหลายๆทีมที่กำลังจะอยากเซ็นนักเตะเข้าทีม นั่นก็คือสโมสรฟุตบอลเชลซีประจำศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีในช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาวของฤดูกาลที่แล้ว สิงโตน้ำเงินครามนั้น เป็นทีมที่ใช้เงินช็อปนักเตะเข้าสู่ทีมมากที่สุด ทำให้มีนักเตะหน้าใหม่มากมายก้าวเข้าสู่รั้วสตามฟอร์ดบริดจ์แต่ว่าต่อให้พวกเขาจะช็อปนักเตะเข้าสู่ทีมมากมายแค่ไหน ผลงานของเชลซีนั้นถือว่าเข้าขั้นวิกฤตเลย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มากมายและรวดเร็วของสโมสร ทั้งการเปลี่ยนเจ้าของทีมจากโรมันอับราโมวิชกลายมาเป็นทอดโบลี่ การปลดโทมัสทูเคิลแบบสายฟ้าแลบ และไปกระชากตัวเกรแฮมพอตเตอร์มาจากไบรตัน ซึ่งผลงานของพอตเตอร์นั้นก็เป็นอย่างที่เห็นถือว่าเละเทะ เลยทำให้พอตเตอร์ก็โดนปลดในที่สุด ในช่วงหนึ่งก็ดันผู้ช่วยของพอตเตอร์อย่างบรูโน่ซาตอร์ขึ้นมาคุมระยะสั้นๆก่อนที่จะไปดึงสุดยอดตำนานของสโมสรอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดกลับมาคุมทีมเป็นรอบที่สองด้วยสัญญาจนจบฤดูกาล แต่ผลงานก็ถือว่าย่ำแย่เหมือนกัน จากการคุมทีมไป สิบเอ็ด นัด และเก็บชัยได้เพียงนัดเดียว พูดง่ายๆนะครับ ในฤดูกาลที่ผ่านมา เชลซีใช้ผู้จัดการทีมถึง สี่ คนเลย เชลซีที่กำลังสับสนและหลงทางก็หาทางไปต่อไม่เจอ จนสุดท้ายก็จบถึงอันดับที่ สิบสอง เป็นอันดับของพรีเมียร์ลีกที่ถือว่าย่ำแย่ที่สุดในรอบหลายปี ซึ่งไม่นานมานี้ทางสโมสรเองก็ได้แต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างเมาริซิโอ โปเชตติโน่เข้ามาคุมทีม ซึ่งทางเชลซีก็คงได้แต่หวังว่ากุนซือชาวอาร์เจนไตน์ผู้นี้จะเข้ามากอบกู้เชลซีได้ งานของพอชนั้นต้องบอกเลยว่าเหมือนกับการกู้ภัยสิงโตน้ำเงินครามตัวนี้ขึ้นมาจากซากปรักหักพัง เพราะยังไม่ทันจะเริ่มงานกันเลยครับ เขาก็ต้องมานั่งปวดหัวกับการเคลียร์สควอตของทีมที่เต็มไปด้วยนักเตะทั้งหลาย นั่นเลยกลายเป็นสาเหตุที่ในช่วงนี้เราได้เห็นทางเชลซีปล่อยนักเตะมากมายออกจากทีม โดยก็มีถึง สี่ คนที่ย้ายไปซบกับทีมในลีกซาอุดีอาระเบียทั้งฮาคิมซีเยกที่น่าจะการันตีแล้วว่าเขาจะย้ายไปอยู่ทีมเดียวกับโรนัลโดอย่างอัลนาเซอร์ เอ็นโกโลกองเต้ที่ไม่สามารถหาจุดลงตัวกับทีมในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ สุดท้ายก็เปิดตัวกับอัลอิติฮัดแบบเป็นทางการ พร้อมด้วยค่าเหนื่อยสุดมหาศาลที่แตะแตะหนึ่งร้อยล้านยูโรต่อปี ซึ่งการย้ายออกไปของกองเต้ก็ถือว่า สร้างความเสียใจให้กับสาวกสิงห์บลูเป็นอย่างมาก ที่เสียแข้งผู้ที่นำพาความสำเร็จมากมายมาสู่ทีม เอดูอาร์เมนดีที่ย้ายไปอัลอาลีก็เข้าข่ายอีกคน ส่วนแข้งที่เพิ่งย้ายมาเชลซีในฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างคาลิดูคูเลบาลีก็ย้ายไปซบอัลฮิลาลอีกคน หลังจากอยู่กับทีมได้เพียงปีเดียว แต่ว่าขาออกก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะผู้เล่นคนอื่นๆที่มีข่าวลือก็แทบจะการันตีโดยเหยี่ยวข่าวอันดับหนึ่งอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนคอนเฟิร์มแล้วว่าย้ายแน่ๆ เช่น ผู้ที่ยิงประตูชัยจนเชลซีได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างไคฮาแวร์ตก็ใกล้จะย้ายไปซบคู่แข่งร่วมลอนดอนอย่างอาร์เซนอลแบบเต็มที่ อีกทั้งในสตอรี่ ไอ จี ของอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างจอร์จินโญ่ที่ย้ายไปซบอาร์เซนอลในฤดูกาลที่แล้ว ก็ลงสตอรี่และแท็กไคฮาแวร์ตที่ไปร่วมงานแต่งงานของเกป้าอาริซาบาลาก้าเหมือนกัน พร้อมกับแคปชั่นที่แบบชวนน่าสงสัยสุดๆ กองกลางคนสำคัญอย่างมาเตโอโควาซิชก็กำลังจะย้ายไปซบแมนซิตี้ โดยทางโควาซิชก็น่าจะย้ายไปเป็นตัวแทนของอิลคายกุนโดกัน ที่เพิ่งเปิดตัวกับทางบาร์เซโลนาแบบสดๆร้อนๆในขณะที่ผมกำลังนั่งเขียนสคริปต์เลย ส่วนลูกปั้นลูกหม้อของสโมสรอย่างเมสันเมาส์ก็มีสิทธิ์ที่จะย้ายไปยังแมนยูสูง เนื่องจากผู้จัดการทีมของปีศาจแดงอย่างเอริกเทนฮากก็ต้องการตัวของเมสันเมาส์เป็นอย่างมาก ทางแฟนๆสิงห์บลูก็ไม่อยากให้ลูกปั้นลูกหม้อคนนี้ย้ายออกจากทีมไป โปเชติโน่ก็เช่นกัน เพราะเขาต้องการที่จะสร้างเชลซีขึ้นมาใหม่โดยที่มีเมาส์เป็นตัวหลักในแนวรุก เนื่องจากพอชก็ชื่นชอบเมาส์เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ส่วนทางนักเตะทีมตัวมาอย่างเดนิส ซากาเลียก็กลับไปยูเวนตุสไปเป็นที่เรียบร้อย เจ้าเฟลิกเองก็อำลาเชลซีไปทั้งน้ำตา เพราะทางเจ้าตัวก็อยากจะอยู่กับเชลซีต่อไป เช่นเดียวกับแฟนๆที่รักและชื่นชอบในตัวของแข้งโปรตุเกสคนนี้ ความเจ็บช้ำที่เชลซีเจอมานั้น ก็ทำให้แฟนบอลต่างพากันคิดถึงโมเมนต์ในช่วง สองถึงสาม ปีที่แล้ว ที่ทีมคว้าแชมป์ยุโรป ส่วนทั้ง สี่ คนในรูปนี้ที่ได้รางวัลแต่ในละสาขา ก็ไม่มีใครอยู่กับทีมอีกต่อไป ซึ่งเราก็คงต้องมาติดตามกันยาวๆเลยครับ ว่าในการเปลี่ยนแปลงอันแสนรวดเร็วนี้ ทางบอร์ดบริหารและโปเชติโนจะมีวิธีรับมืออย่างไร แต่ที่น่าจะแน่นอนเลยนะครับ เชลซีที่กำลังจะเริ่มยุคใหม่นั้น ก็คงสร้างขึ้นจากผู้เล่นอายุน้อยทั้งหลายที่พวกเขากวาดเข้าสู่ทีม ทางคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูที่น่าจะกลายเป็นตัวความหวังใหม่ ก็เปิดตัวเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยนิโคลัส แจ็กสัน ศูนย์หน้าวัย ยี่สิบสอง ปีที่คว้าตัวมาจากเบียร์เรอัลก็น่าจะคอนเฟิร์มแล้วด้วยสัญญายาว แปด ปี ในการคว้าตัวนิโคลัส แจ็กสัน คงเป็นการแก้ปัญหาสุดคารังคาซังของเชลซี อย่างการขาดกองหน้าดีๆมาหลายปีแล้ว ซึ่งดาวยิงหนุ่มคนนี้จะตอบโจทย์ให้กับทางสิงห์บลูได้มากน้อยแค่ไหนกัน ทางด้านตัวเก่าอย่างเซซ่า อัสปิลิกวยตาและเตียโกซินวา ก็คงจะอยู่ประคองเหล่าน้องๆไปอีกสักปี เพื่อให้เหล่าเมล็ดพันธุ์รุ่นใหม่ที่ทีมหว่านโรยไว้ เติบโตกลายมาเป็นพืชพันธุ์ที่งดงาม และมีรากฐานอันแข็งแกร่ง สุดท้ายนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนคิดว่าเชลซีเจเนอเรชั่นใหม่จะมีแนวโน้มและทิศทางไปในทางใด ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้เลยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ของพวกเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปจากพวกเรา แวดวงFootballด้วยนะครับ ขอบคุณครับ